ถามว่า ลักษณะสติจะบังเกิดนั้นด้วยอาการกี่อย่างคืออะไรบ้าง ราชา สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามอัฏฐปัญหาในสัตตมวรรคนี้ว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้มีปรีชาอันเลิศ ลักษณะสตินี้บังเกิดกติหิอาการเรหิ ด้วยอาการมากน้อยเท่าใด นิมนต์วิสัชนาแก้ไขให้แจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ลักษณะสติจะบังเกิดด้วยอาการ17สถานขอถวายพระพร อันว่าอาการ17นั้นคือ อภิชานโตสติหนึ่ง กุตุมพิกายสติหนึ่ง โอลาลิกะวิญญาณโตสติหนึ่ง หิตะวิญญาณโตสติหนึ่ง อหิตะวิญญาณโตสติหนึ่ง สภาคะนิมิตโตสติหนึ่ง วิสภาคะนิมิตโตสติหนึ่ง กถาพิญญาณโตสติหนึ่ง ลักขณโตสติหนึ่ง สรณโตสติหนึ่ง มุทธโตสติหนึ่ง คณนาโตสติหนึ่ง ธารณโตสติหนึ่ง ภาวนาโตสติหนึ่ง โปฏฐกะนิพันธนโตสติหนึ่ง อุปนิเขปนโตสติหนึ่ง อนุภูตโตสติหนึ่ง สิริเป็น17เท่านี้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีสุนทรราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้มีญาณปรีชา อันว่าอาการแห่งอภิชานโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร อภิชานโตสตินี้ ได้แก่สติของบุคคลทั้งหลายอันระลึกชาติได้ และสติของพระอานนท์ อันฟังพระสูตรครั้งเดียวจำไว้ได้ และสตินางขุชชุตตราอุบาสิกานั้น และนางขุชชุตตราอุบาสิกานี้ ฟังพระสัทธรรมเทศนาครั้งเดียวก็จำได้ จำเอามาสำแดงให้คนทั้งหลายฟังได้ถ้วนที ทั้งพระคาถาบาลีดังนี้ชื่อว่า อภิชานโตสติ ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา กุตุมพิกายสตินั้นอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร กุตุมพิกายสตินี้ ได้แก่บุคคลทั้งหลายมีสติฟั่นเฟือนขี้หลงขี้ลืม จำได้แต่ทรัพย์ที่ถุงห่อของตัวเก็บไว้ดังนี้ ได้ชื่อว่ากุตุมพิกายสติ ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้มีญาณปรีชา อันว่าโอลาริกะวิญญาณโตสติเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร โอลาริกะวิญญาณโตสตินั้น ได้แก่สมเด็จบรมขัตติยราช แรกปราบดาภิเษก มีสติโอลาริกภาพและท่านผู้ได้โสดาปัตติมรรคแล้วและสำเร็จแก่โสดาปัตติผล สบายอกสบายใจนั่นแหละได้ชื่อว่าโอลาริกะวิญญาณโตสติ ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่าหิตะวิญญาณโตสตินั้น เป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะขอถวายพระพร หิตะวิญญาณโตสตินั้น ได้แก่บุคคลเคยได้เป็นสุขอยู่แต่ก่อนและระลึกถึงสุขที่ตนเสวยแต่ก่อนนั้นได้ว่าอาตมาได้เสวยสุขเมื่อครั้งนั้นครั้งนั้น อย่างนี้ชื่อหิตะวิญญาณโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่าอาหิตะวิญญาณโตสตินั้น เป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร อหิตะวิญญาณโตสตินั้น ได้แก่บุคคลตกทุกข์ได้ยากมาแต่กาลก่อน จึงระลึกขึ้นถึงทุกข์ยากแต่ก่อนดังนี้แหละจัดได้ชื่อว่าอหิตะวิญญาณโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามพระนาคเสนว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่าสภาคะนิมิตโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะขอถวายพระพร สภาคะนิมิตโตสตินั้น ได้แก่บุคคลเห็นซึ่งผู้อื่นเหมือนบิดามารดาญาติพี่น้องและบุตรของตัว กระทำกาลกิริยาตาย และวัวควายช้างม้าโคมหิงสาอันเหมือนของตัวนั้นกระทำกาลกิริยาตายก็ระลึกขึ้นได้ดังนี้ ชื่อว่าสภาคะนิมิตโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา วิสภาคะนิมิตโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารวิสภาคะนิมิตโตสตินั้นได้แก่บุคคลระลึกว่าสีสันวันนะกลิ่นรสแห่งผลไม้สิ่งนี้เป็นเช่นนี้ และระลึกถึงโผฏฐัพพารมณ์อันอ่อนและกระด้างอย่างนี้เป็นเช่นนี้ อย่างนี้แหละจัดได้ชื่อว่าวิสภาคะนิมิตโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่ากถาพิญญาณโตสตินั้นอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร กถาพิญญาณโตสตินั้น ได้แก่บุคคลเคลิ้มสติลืมไป ให้ผู้อื่นบอกให้จึงระลึกขึ้นได้ ชื่อว่ากถาพิญญาณโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระนาคเสนผู้มีญาณปรีชา ลักขณโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ลักขณโตสตินั้นได้แก่บุคคลเป็นเจ้าของโค เห็นตำหนิเครื่องหมายโคของตนแล้ว ระลึกได้ดังนี้ชื่อว่าลักขณโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่าสรณโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร สรณโตสตินั้น ได้แก่บุคคลอันเคลิ้มสตินั้น ยังมีบุคคลมาว่า ว่าท่านได้กระทำสิ่งนั้นไว้ ท่านลืมไปแล้วหรือจงคิดดูเถิด และบุรุษผู้นั้นก็ระลึกขึ้นได้ อย่างนี้ชื่อว่าสรณโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา มุทธโตสตินั้นเป็นอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่ามุทธโตสตินั้น ได้แก่บุคคลอันจดหมายอักขระไว้แล้ว ครั้นลืมไปมาดูอักขระนั้นก็รู้ว่าอักขระนี้อาตมาได้กระทำไว้ที่ระหว่างอักขระนี้ อย่างนี้แหละได้ชื่อว่ามุทธโตสติขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินประชากร มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาคณนาโตสตินั้นเป็นอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารคณนาโตสตินั้นได้แก่บุคคลจะระลึกสิ่งของอันใดเป็นของมาก ต้องนับดูจึงจะระลึกได้ว่าของท่านเท่านั้นนี่แหละชื่อว่าคณนาโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ธารณโตสตินั้นอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร ลักษณะแห่งธารณโตสตินั้น ได้แก่บุคคลจำทรงไว้ได้มากด้วยอุตสาหะสำเนียกจำไว้มาก อย่างนี้ชื่อว่าธารณโตสติขอถวายพระพร ครั้งนั้น พระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระนาคเสนอันว่าภาวนาโตสตินั้นอย่างไรพระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร อันว่าลักษณะแห่งภาวนาโตสตินั้น สมเด็จพระสันเพชรตรัสเทศนาไว้ว่าภิกษุได้บุพเพนิวาสานุสติญาณในศาสนาของตถาคตนี้คือ ระลึกชาติได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างตราบเท่าหลายชาติไปชื่อว่าภาวนาโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่าลักษณะแห่งโปฏฐกะนิพันธนโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร อันว่าลักษณะแห่งโปธกะนิพันธนโตสตินั้น ได้แก่ราชบุรุษข้าราชการอันมาระลึกถึงพระราชอนุสาสนีกฎหมายอธิบายว่าพระราชกำหนดกฎหมายฎีกาที่พระมหากษัตริย์มีพระราชบัญญัติไว้ย่อมจารึกอยู่กับลาน ครั้นนำมาอ่านดูแล้วก็ระลึกได้ดังนี้ชื่อว่าโปธกะนิพันธนโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากร มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชาอุปนิเขปนโตสตินั้นอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารอุปนิเขปนโตสติได้แก่บุคคลเห็นทรัพย์ที่ตั้งไว้และระลึกได้ถึงทรัพย์นั้นชื่อว่าอุปนิเขปนโตสติขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชากรมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อนุภูตโตสตินั้นเป็นประการใด พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภาร อนุภูตโตสตินั้นได้แก่บุคคล ระลึกถึงรูปได้ด้วยเคยเห็นรูป จำเสียงได้ด้วยเคยฟัง จำกลิ่นได้ด้วยเคยดม ระลึกรสได้ด้วยเคยบริโภค ระลึกซึ่งโผฏฐัพพารมณ์ได้ เหตุเคยถูกต้องด้วยกายและระลึกถึงธรรมเป็นการละเอียดได้ เหตุเคยรู้ด้วยจิต อย่างนี้ชื่อว่าอนุภูตโตสติขอถวายพระพร สิริถ้วนอาการ17เท่านี้ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี ฟังพระนาคเสนแก้ไขดังนี้ก็มีพระทัยโสมนัสตรัสว่า กัลโลสิพระผู้เป็นเจ้าวิสัชนานี้สมควรแล้ว สติอาการปัญหาเป็นปฐมจบเท่านี้